สวัสดีค่ะ ทิวาวรรณ เกียรติเรืองชัย ชื่อเล่นชื่อกะทิ BB2 ค่ะ
Oh baby แบบว่ามั่นใจ Oh baby ไปด้วยกันมา Oh baby ได้สวยใสสมใจ Oh baby ไม่ต้องบอกมากมาย Oh baby แบบว่ามั่นใจ Oh baby ไปด้วยกันมา Oh baby ได้สวยใสสมใจ Oh baby ไม่ต้องบอกมากมาย นี่คือโลกใหม่ของเรา อะไรก็ดูง่ายได้ จะมีแต่ความสดใส เป็นตัวเองอย่างมั่นใจ We are BB Gen. You can follow me. We are BB Gen. Come and shine with me. Oh baby แบบว่ามั่นใจ Oh baby ไปด้วยกันมา Oh baby ได้สวยใสสมใจ Oh baby ไม่ต้องบอกมากมาย
ฝาก BB2 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมโหวตนะคะ